ในปีคศ 2013 มีสายการบินหนึ่งที่มีชื่อว่าแลมโมซัมบิก เที่ยวบินที่ 470 ได้ตกที่ประเทศนามิเบีย มีผู้โดยสารและลูกเรือรวมกันประมาณ 30 กว่าชีวิต เมื่อมีการตรวจสอบหาสาเหตุของการตกอย่างถี่ถ้วนแล้วก็พบว่า ผู้ที่ทำให้เกิดเหตุอันน่าเศร้าสลดนี้ก็คือกัปตันของเที่ยวบินนั้นนั่นเอง จากหลักฐานทั้งหมดนะคะทำให้เห็นเป็นที่แน่ชัดว่ากัปตันจงใจที่จะให้เครื่องบินตก มีคำถามนะคะว่า กัปตันทำเช่นนั้นทำไม หรือเขามีแรงจูงใจอะไรจึงก่อเหตุเช่นนั้นนะคะ เจ้าหน้าที่สืบสวนจึงไปสืบดูไปตรวจดูค้นดูนะคะข้อมูลของกัปตันนะคะ โดยสอบถามจากบุคคลแวดล้อมหรือที่อยู่ใกล้ชิดได้ความว่า กัปตันแต่งงานมาแล้ว10 ปี แต่ชีวิตสมรสไม่ได้ประสบความสำเร็จนะคะมีการฟ้องร้องมีการหย่าร้างกันนะคะ และลูกสาวคนเล็กของกัปตันก็มีโรคประจำตัว ซึ่งจะทำการผ่าตัดหัวใจในอีกไม่กี่วันข้างหน้า นะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะคุณผู้ฟังก่อนหน้านี้ลูกชายคนโตก็เพิ่งจะเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุโดยที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเชื่อว่าเป็นการจงใจที่จะฆ่าตัวตายของลูกชายกัปตัน ซึ่งที่เกิดเหตุนะคะซึ่งวันที่เกิดเหตุเครื่องบินตกของคุณพ่อเนี่ย ก็เป็นวันครบรอบ1 ปีพอดิบพอดีของการจากไปของลูกชายกัปตัน นับว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากๆนะคะสำหรับชีวิตของผู้ชายคนหนึ่ง นะ เมื่อรวบรวมข้อมูลหลักฐานเสร็จสิ้นแล้วโดยใช้เวลาสืบสวนเนี่ยนะคะนานถึง2 ปี กว่าๆนะคะกว่าที่เจ้าหน้าที่สืบสวนจะสรุปรายงานออกมาเป็นทางการว่า สาเหตุ กัปตันนะคะมีความจงใจที่จะให้เครื่องบินตกในขณะที่อยู่คนเดียวในห้องนักบินก็น่าจะมาจากความผิดปกติในด้านสุขภาพจิตใจของกัปตัน นะคะ เนื่องจากปัจจัยหลายประการนะคะที่ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาส่วนตัวของกัปตันแล้วก็หรือชีวิตครอบครัวด้วยจนเป็นเหตุทำให้เกิดเรื่องที่น่าเศร้าสลดนี้ขึ้น จิตใจนะคะคุณผู้ฟัง มันช่างมีอานุภาพมากจริงๆนะเมื่อ จิตใจเป็นทุกข์ จิตใจในยามทุกข์เนี่ยมีอานุภาพการทำลายมากกว่าที่คิดจริงๆความเจ็บป่วยของคนเนี่ยนะคะความเจ็บป่วยในใจของคนเนี่ยมักจะซ่อนเร้นความตายซึ่งยากต่อการแก้ไข หากคนคนนั้นไม่ยอมเปิดเผยมันออกมาเหมือนกัปตันท่านนี้และเหมือนอีกหลายๆคนนะคะคุณผู้ฟังที่ เขาเหล่านั้นได้ตัดสินใจทำเรื่องที่น่าเศร้าสลด ทั้งต่อตัวเองแล้วก็ต่อคนที่เขารัก นะคะ สภาวะจิตใจของมนุษย์เนี่ยก็พยายามที่จะมีการทดสอบอยู่เรื่อยๆนะคะโดยเฉพาะคนที่ต้องทำงานเกี่ยวกับชีวิตของผู้คนเกี่ยวกับชีวิตของมนุษย์ คนเหล่านี้ต้องถูกทดสอบเรื่องสภาวะอารมณ์จิตใจกันอยู่เรื่อยๆ แต่ก็อีกนะคะ จิตใจอารมณ์ความรู้สึกของมนุษย์เนี่ยก็ยากที่จะ วัดค่าออกมาได้ไม่ว่าจะเป็นเครื่องวัดใดๆก็แล้วแต่นะคะยากที่จะ วัดเข้าไปลึกถึงภายในอารมณ์ความคิดความรู้สึกของคนในพระธรรมสุภาษิตเตือนเราให้ระมัดระวังจิตใจของเราว่า นะคะสุภาษิตบทที่4ข้อ23บอกว่าจงรักษาใจของเจ้าด้วยความระวังระไวรอบด้านเพราะชีวิตเริ่มต้นออกมาจากใจ แสดงว่า จิตใจสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์นะคะ จิตใจต้องการการเอาใจใส่สิถ้าอย่างนั้น ต้องการเอาใจใส่ดูแลเป็นอย่างดีนะคะเราไม่ควรปล่อยจิตปล่อยใจของเราหรือ ปล่อยปละละเลยจนเกิดความเสียหายเกิดความเจ็บป่วยในจิตใจของเราได้ สุภาษิตเช่นกันนะคะบอกว่าบุคคลผู้ปกครองจิตใจของตนเองก็ดีกว่าผู้ที่ตีเมืองได้ คำว่าตีเมืองได้นะขอโทษค่ะคำว่าปกครองนะคะน่าจะเกี่ยวข้องกับการปกป้องการดูแลการรักษานะคะ ให้จิตใจมีความสุขอยู่เสมอให้สุขภาพจิตใจดีนะคะ ให้จิตใจของเราได้รับการเลี้ยงดูให้ถูกต้องและเหมาะสมนะคะ ไม่นำจิตใจของเราไปสู่ ความเสียใจความเจ็บปวดนะคะไม่นำจิตใจของเราไปสู่ความบาปความผิดนี่คือการปกครองดูแลจิตใจของเราให้ดีนะคะ และคำว่ารักษานะคะจงรักษาใจเนี่ยด้วยความระวังระไวรอบด้าน แสดงว่านะคะคุณผู้ฟังรอบๆตัวเราเนี่ยคงจะมีเรื่องที่จะเข้ามากระทบกระเทือนจิตใจของเราได้บ่อยๆหรือตลอดเวลา คุณผู้ฟังดูแลจิตใจตัวเองให้ดีนะคะอะไรที่สะเทือนใจกระทบจิตใจของเราโดยใช่เหตุก็หอบหัวใจออกมานะคะอย่าไปปะทะอย่าไปเผชิญมากนักนะคะเพราะว่าชีวิตเริ่มต้นออกมาจากใจ เรา มาดู วิธีรักษาใจของเรานะคะว่าเราจะดูแลยังไง ถ้า ชีวิตเริ่มต้นออกมาจากใจเนี่ยแล้วเราควรจะดูแลรักษาจิตใจของเรา อย่างไรบ้างนะคะ อย่างที่หนึ่งนะคะคือเราควรรักษาความสะอาดในจิตใจของเราค่ะคุณผู้ฟัง ในสุภาษิตบทที่20ข้อที่5บอกว่า ความประสงค์ในใจของคนเหมือนน้ำลึก แต่คนที่มีความเข้าใจจะสามารถโพลงมันออกมาได้ ในน้ำลึกพระคัมภีร์เรียกว่าจิตใจความประสงค์ในใจเหมือนน้ำลึกนะคะ แล้วในน้ำลึกนั้นมีอะไรบ้าง นะเป็นเรื่องที่เราควรจะตรวจสอบให้ดีนะคะคุณผู้ฟัง และผู้ที่เรา จะวางใจให้ตรวจสอบชีวิตของเราเนี่ยไม่ใช่เครื่องมือใดๆที่มนุษย์ผลิตขึ้นมานะคะ ผู้ที่จะตรวจสอบจิตใจของเราในส่วนที่ลึกในใจของเราได้ดีที่สุดก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรานะคะ ทำไมอย่างนั้นล่ะคะ เพราะว่าพระเยซูตรัสนะคะในพระธรรมยอห์นบทที่2ข้อ25บอกว่าเพราะพระองค์ทรงรู้จักมวลมนุษย์ เอเมนนะคะพระองค์ทรงรู้จักมวลมนุษย์พระองค์ทรงรู้จักเรา พระองค์ทรงรู้จักในส่วนที่ลึกที่สุดในหัวใจของเราในความคิดของเราในความต้องการของเราและในมวลมนุษย์ด้วยเพราะอะไรฮะเพราะพระองค์เป็นพระผู้สร้างนั่นเองนะคะไม่มีสิ่งใดจะปิดบังจากสายพระเนตรของพระเจ้าได้ เราอาจจะปิดบังนะคะจากมนุษย์คนที่ป่วยทางจิตใจอาจจะปิดบังได้จาก ครอบครัวจากแพทย์หรือจากมนุษย์ด้วยกัน แต่เราไม่มีมนุษย์คนไหนสามารถปิดบังซ่อนเร้นน้ำลึกของเราเนี่ยจาก พระเนตรของพระเจ้าได้นะคะ ในปลายข้อยังบอกด้วยนะว่าด้วยว่าพระองค์เองทรงทราบว่าอะไรอยู่ในมนุษย์ <laughs> สำคัญนะคะพระเจ้าทรงทราบว่าอะไรอยู่ในมนุษย์นะมนุษย์พยายามค้นหามนุษย์ด้วยกันเองไม่ได้ค่ะเราเองเรายังไม่รู้เลยค่ะว่ามีอะไรอยู่ในน้ำลึกในชีวิตของเราบ้าง แต่ว่าพระองค์ทรงทราบว่ามีอะไรอยู่ในมนุษย์นะคะ ในผู้เขียนพระธรรมสดุดี139นะคะก็บอกว่า ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ได้ทรงตรวจสอบข้าพระองค์และทรงรู้จักข้าพระองค์ ขอบคุณพระเจ้านะคะ อย่างน้อยพระเจ้าก็รู้จักเรานะคะรู้จักส่วนที่ลึกที่สุดในชีวิตของเราบางอย่างที่ลึกที่สุดในน้ำลึกอาจจะเป็นอันตรายต่อชีวิตของเรานะคะแต่พระองค์ทรงรู้จักพระองค์จะช่วยเรานะคะจะสามารถโพงมันออกมาและนำมันออกไปจากส่วนลึกหรือในน้ำลึกลึกในชีวิตของเรานั่นเองนะคะ สดุดีเหมือนกันนะคะ139ข้อ23นะคะคุณผู้ฟังบอกว่าข้าแต่พระเจ้าขอทรงตรวจค้นข้าพระองค์และทรงทราบจิตใจของข้าพระองค์ ขอทรงลองข้าพระองค์และทรงทราบความคิดของข้าพระองค์ ดีนะคะ ใจกล้าดีนะคะใจกล้าไหมคะคุณผู้ฟังที่เราจะนำจิตใจของเรามาให้พระเจ้าทรงตรวจสอบทรงค้นดูในจิตใจของเราทรงลองดูในจิตใจของเรานะคะ ถ้าคุณผู้ฟังกล้านะคะหรือดิฉันกล้าเนี่ยเราจะได้มีใจใหม่ทุกวันนะคะใจของเราจะสะอาดทุกวันนะคะ เพราะเรียกว่าเป็นกระบวนการรื้อล้างสร้างขึ้นใหม่ในพระเจ้านั่นเองนะคะ พระเยซู พระองค์ทรงตำหนิพวกธรรมจารย์พวกฟาริสีว่า ในพระธรรมมัทธิวนะคะบอกว่า วิบัติแก่เจ้าพวกธรรมจารย์และพวกฟาริสีคนหน้าซื่อใจคดเพราะว่าเจ้าเป็นเหมือนอุโมงค์ฝังศพซึ่งฉาบด้วยปูนขาวข้างนอกดูงดงามแต่ข้างในเต็มไปด้วยกระดูกคนตายและสารพัดโสโครกโอ้ เป็นคำตรัสของพระเยซูคริสต์นะคะที่ทำให้เราเห็นว่าแสดงว่าพวกธรรมจารย์พวกฟาริสีเนี่ยไม่เคยเอาใจของเขาให้พระเจ้าตรวจสอบเลยนะคะเขารู้ธรรมบัญญัติของพระเจ้าแต่เขาคงไม่ได้เอาใจของเขาไปให้พระองค์ลองพินิจหรือลองดูลองค้นดูอย่างแน่นอนนะคะ แต่องค์พระเยซูคริสต์ทรงมองเห็นว่าอะไรอยู่ข้างในเขา พระองค์จึงตำหนิครับพวกเขาอย่างรุนแรงว่า ข้างในของฟาริสีและธรรมจารย์เนี่ยเต็มไปด้วยกระดูกของคนตายและสารพัดโสโครกหมายความว่าเต็มไปด้วยสิ่งที่เน่าเหม็นและน่าสะอิดสะเอียนนะคะ ในพระธรรมสดุดีบทที่51นะคะ บอกว่า ข้าแต่พระเจ้าขอทรงสร้างใจสะอาดภายในข้าพระองค์และฟื้นน้ำใจที่หนักแน่นขึ้นใหม่ภายในข้าพระองค์ ขอบคุณพระเจ้านะคะคุณผู้ฟัง ไม่ว่าข้างในของมนุษย์จะมีอะไรก็แล้วแต่จะมีกระดูกคนตายนะคะสิ่งโสโครกสิ่งสกปรกยังไงก็แล้วแต่นะคะ แต่เมื่อมนุษย์ได้นำหัวใจนำจิตใจของเขาเข้ามาหาพระเจ้าเขาจะได้รับการรื้อ รับการฟื้นขึ้นมาใหม่รับการสร้างใหม่นะคะใจสกปรกแค่ไหนก็สามารถสะอาดได้ในองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราในฉบับอมตะธรรมได้พูดไว้อีกนะคะในข้อเดียวกันเนี่ยบอกว่าข้าแต่พระเจ้าขอทรงสร้างจิตใจที่บริสุทธิ์ในข้าพระองค์ เอเมนนะคะ และขอทรงฟื้นจิตใจอันมั่นคงขึ้นใหม่ภายในข้าพระองค์ พระเจ้าทำได้ค่ะคุณผู้ฟัง พระเจ้าสร้างจิตใจที่บริสุทธิ์ให้กับเราขึ้นอีกครั้งและอีกครั้งได้นะคะ แล้วถ้าชีวิตเริ่มต้นออกมาจากใจนะคะ นอกจากเราจะรักษาภายในจิตใจของเราแล้วเนี่ย เราควรจะดูแลจิตใจของเรายังไงอีกคะ ใน อย่างที่สองนะคะก็คือว่าให้เรารักษาจิตใจของเราให้ร่าเริงอยู่เสมอ เอเมนนะคะ รักษาใจให้สะอาดและรักษาใจให้ร่าเริงนะคะ ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ 17 ข้อ 22 บอกว่า ใจร่าเริงเป็นยาอย่างดี แต่จิตใจที่หมดมานะทำให้กระดูกแห้ง นะคะ แล้ว เราจะรักษาใจให้ร่าเริงยังไงดีคะ ก็ด้วยการ ที่เรา ไม่ควรจะ ด้อยค่าของตัวเราเองนะคะ คือเราไม่ควรมองดูตัวเองแบบด้อยค่า หรือ เห็นตัวเองนั้น แย่ จนเกินความจริงนะคะ ด้วยการไม่สงสารตนเองค่ะคุณผู้ฟัง การจะรักษาจิตใจให้ร่าเริงนะก็คือว่าไม่สงสารตนเองนะคะ เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าการสงสารตนเองเนี่ยเป็นการจำกัดตนเอง หรือตีค่าของตนเองต่ำกว่าความเป็นจริง พระเยซูไม่ได้ทำเช่นนั้นกับเรานะคะคุณผู้ฟัง พระองค์ทรงรักและทรงแลกชีวิตของพระองค์เพื่อเรา พระองค์ทรงยอมถูกกระทำอย่างเลวร้ายนะ เลวร้ายก็เพื่อจะให้เราได้รับศักดิ์ศรีในพระองค์นั่นเอง ใน สดุดีบอกไว้ว่า พระองค์ทรงสร้างเราให้ต่ำกว่าชาวสวรรค์เพียงเล็กน้อยนะคะ และพระองค์ทรงสวมมงกุฎ แห่งศักดิ์ศรีและเกียรติให้กับเราด้วย เห็นไหมคะ นี่คือคุณค่าที่พระเจ้าให้กับเรา เราไม่ควรจะตีค่าตัวเองต่ำหรือด้อยค่าตนเองนะคะ เรามาดูกิเดโอนนะคะ เขามองดูตนเองยังไงฮะกิเดโอนเนี่ยเขาบอกว่า เขามองดูตนเองนะ เขาบอกตระกูลบิดาของข้าพระองค์ต่ำต้อยที่สุดในเผ่ามนัสเส และตัวข้าพระองค์ก็เป็นคนที่เล็กน้อยที่สุดในครอบครัวของข้าพระองค์ นี่เสียงของกิเดโอนนะคะ นักรบผู้กล้า พระเจ้าเรียกเขาว่าผู้กล้า แต่เขาบอกว่า โอ้ยข้าพเจ้าต่ำต้อย <laughs> ในตระกูลนะคะ เรามาดูท่านโยบนะ ได้พูดถึงตัวเขาเองยังไงนะคะ ต่อพระพักตร์ของพระเจ้า เขาบอกว่า ดูเถิดข้าพระองค์นี้ก็กระจิตริด <laughs> ศัพท์น่ารักมากเลยท่านโยบ ข้าพระองค์ก็กระจิตริดนะคะ จะทูลพระองค์ว่ากระไรได้ นะ นี่คือสิ่งที่ท่านโยบได้พูดถึงตัวเองว่าตัวท่านเองกระจิตริดนะคะ ในพระธรรมเยเรมีนะคะคุณผู้ฟังเยเรมีพูดถึงตัวเองว่ายังไง เยเรมีบอกว่า ข้าพเจ้าเป็นแค่เด็กคนหนึ่งเท่านั้น จริงๆไม่ว่าจะเป็นกิเดโอนท่านโยบหรือเยเรมีเนี่ยนะคะ อาจจะมองดูตัวเอง แบบที่คนอื่นมองแบบที่คนอื่นพูดถึงแบบที่คนอื่นให้ค่าหรือเปล่าเราไม่รู้นะคะ แต่ว่าการสงสารตัวเองก็เท่ากับว่าเรายอมรับสภาพทาสนะคะคุณผู้ฟัง ยอมรับการเป็นเหยื่อของความน่าเวทนา แต่แทนที่เราจะไม่เป็นแบบนั้นนะคะเราทำใหม่ดีไหมคะเราควรจะลุกขึ้นเข้มแข็งขึ้นในพระเยซูคริสต์นะคะ เราควรจะมองคุณค่าของเราเหมือนที่พระเยซูทรงมองดูเราเหมือนที่พระเจ้าทรงมองดูเรานะคะ เราควรจะให้เกียรติตนเองให้คุณค่าแก่ตนเองเหมือนที่พระเจ้าทรงกระทำกับเรา เนาะ เราควรจะเป็นคริสเตียนที่เป็นแบบอย่างแห่งความเชื่อนะคะคุณผู้ฟัง เราเป็นคริสเตียนที่มีความชื่นชมยินดีนะคะไม่ใช่หน่าเศร้านะคะหน้า หมองอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่ นะหน้าหุบอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่ หน้าบูดหน้าบึ้งอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่นะคะไม่ใช่คริสเตียนที่เป็นแบบอย่างแห่งความเชื่อหรือความชื่นชมยินดีนะคะ เราควรจะเป็นพี่เลี้ยงที่เป็นแบบอย่างแก่น้องเลี้ยงนะคะ ว่าคริสเตียนเนี่ยหน้าตาเขาเบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เสมอนะคะน้องเลี้ยงเนี่ยหดหู่กับชีวิตก่อนมาเชื่อพระเยซูเมื่อมารู้จักกับพระเยซูเขาก็ควรจะมีความชื่นชมยินดีเหมือนพี่เลี้ยงของเขา เอเมนนะคะคุณผู้ฟังเป็นคริสเตียนที่เป็นแบบอย่างชีวิตที่มีชัยชนะ ขอบคุณพระเจ้านะคะนอกจากเราจะไม่สงสารตัวเองแล้วนะคะวิธีรักษาจิตใจให้ร่าเริงอีกอย่างหนึ่งก็คือยิ้มค่ะคุณผู้ฟัง ยิ้มให้ตัวเองด้วยยิ้มให้ตัวเองเสมอๆนะคะเพราะอะไรฮะ การยิ้มช่วยขับไล่บรรยากาศความตึงเครียดให้ออกไปจากชีวิตของเรา ยิ้มเวลาไหนเนี่ยความเครียดออกไปเวลานั้นเลยค่ะคุณผู้ฟังจะทดสอบก็ได้นะคะณขณะนี้นะ การยิ้มทำให้อารมณ์ที่ปั่นป่วนภายในสงบลงได้ นะคุณผู้ฟังช่วยให้กล้ามเนื้อบนใบหน้าหรือบนศีรษะเส้นเอ็นของร่างกายของเราเนี่ยผ่อนคลายลงได้อย่างอัศจรรย์ค่ะ การยิ้มทำให้เรามีความสุขนะคะเอเมนนะคะ มีความสุขอย่างน้อยเราเองค่ะมีความสุขนะคะคนยิ้มนี่แหละมีความสุข หน้าบึ้งไปไม่ได้มีความสุขเลยค่ะยิ่งเครียดยิ่งบึ้งยิ่งเครียดนะคะ การยิ้มเนี่ยช่วยส่งเสริมความเชื่อ อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ การยิ้มช่วยส่งเสริมความเชื่อค่ะคือเมื่อเรายิ้มนะคะสมองเราจะโล่งความคิดดีๆจะค่อยๆเข้ามานะคะทำให้คิดถึงพระคำของพระเจ้าคิดถึงพระสัญญาของพระเจ้านะคะ เราคิดถึงสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมสิ่งที่พระเจ้า ดูแลชีวิตของเราแล้วเนี่ยการยิ้มทำให้สมองปลอดโปร่งโล่งไปคิดถึง สิ่งดีๆที่พระเจ้าเตรียมให้กับเรา ขอบคุณพระเจ้ายิ้มนะคะยิ้มเรื่อยๆนะคะ การยิ้มเป็นการทำลาย <laughs> คำว่ายิ้มเรื่อยๆนี่คงไม่ใช่เรี่ยราดทุกที่นะคะคุณผู้ฟังเราสามารถยิ้มได้ในเวลาที่ สถานการณ์ดูแย่ๆดูตึงเครียดนะคะเรายิ้มได้เลยค่ะ การยิ้มเป็นการทำลายบรรยากาศ นะบรรยากาศอะไรฮะบรรยากาศของอำนาจแห่งความมืดที่มันคอยขโมยสันติสุขไปจากเรา นะ มารเนี่ยนะคะคุณผู้ฟังหน้าที่ของมันก็คือมาลักอะไรคะลักขโมยขโมยอะไรขโมยสันติสุขไปจากผู้เชื่อมันพยายามนำเรื่องความหดหู่ความวุ่นวายความเศร้าหมองมาสู่จิตใจของผู้เชื่อนะคะเพื่อสันติสุขจะได้ถูกพรากไปจากเรา แต่พระเยซูคริสต์บอกว่า พระองค์มาเพื่อจะให้เราได้ชีวิตและได้อย่างครบบริบูรณ์ดิฉันเชื่อว่าการยิ้มก็เป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ด้วยนะคะ พระเยซูทรงเป็นความบริบูรณ์ของในชีวิตของเราเราก็ควรจะยิ้มให้กับตนเองยิ้มให้กับพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะยิ้มให้กับพระองค์นะคะยิ้มให้กำลังใจกับตัวเองด้วยนะคะ ไม่ยอมให้สิ่งแวดล้อมภายนอกเข้ามาโจมตีภายในจิตใจของเรานะคะอย่าให้ สิ่งสภาวะภายนอกเข้ามาทำให้จิตใจของเราหดหู่และเศร้าหมองได้นะคะคุณผู้ฟัง จิตใจของกัปตันนะคะคงจะบาดเจ็บเจ็บป่วยและ ที่น่าเศร้ามากกว่านั้นนะคะคุณผู้ฟังคือ คงไม่มีใครที่อยู่ใกล้ๆเขาสังเกตเห็นความเจ็บป่วยภายในหรือความชอกช้ำที่อยู่ข้างในเขา และสุดท้ายมันก็ถึงจุดระเบิดนะคะ ในสุภาษิต บทที่18ข้อที่14บอกว่าจิตใจของคนจะทนต่อความเจ็บป่วยได้ แต่จิตใจที่ชอกช้ำใครเล่าจะทนได้ หมายความว่าถ้าร่างกายเจ็บป่วยเนี่ย จิตใจทนได้ค่ะคุณผู้ฟัง แต่ถ้าจิตใจข้างในชอกช้ำเนี่ย มันไม่มีใครสามารถทนความชอกช้ำในจิตใจของมนุษย์ได้เลยนะคะ ขอให้คุณผู้ฟังหมั่นตรวจสอบจิตใจดูแลรักษาอยู่สม่ำเสมอนะคะ อย่าให้ใจของคุณผู้ฟังเนี่ยไปจดจ่อกับเรื่องบางเรื่องที่จะทำให้เกิดความหม่นหมองหรือเศร้าหมองนะคะ แต่ให้จิตใจถูกปกป้องคุ้มครองอยู่เสมอนะคะ ถูก ครอบคลุมไว้โดยพระวิญญาณของพระเจ้านะคะ ปกคลุมโดยพระวิญญาณของพระเจ้าตลอดเวลา เพื่อจิตใจจะได้มีกำลังค่ะคุณผู้ฟัง จิตใจคุณผู้ฟังจะชื่นชมยินดีมีกำลังอยู่เสมอนะคะ ในองค์พระผู้เป็นเจ้า หรือมีใจร่าเริงอยู่เสมอนะคะ แล้วจิตใจร่าเริงก็ ในพระธรรมสุภาษิตบอกว่าเป็นยาอย่างดี เราอาจจะทานยาฝ่ายร่างกายน้อยลงนะคะ ถ้าจิตใจของเราร่าเริงอยู่เสมอ สุดท้ายนี้นะคะ ขอสันติสุขของพระเจ้าคุ้มครองจิตใจของคุณผู้ฟังนะคะ คุ้มครองความคิดของคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ให้จิตใจเข้มแข็ง มีกำลังและมีสุขภาพดีในทุกๆวันนะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ดิฉันก็นำมาฝากเพียงเท่านี้ ขอพระเจ้าทรงอวยพรนะคะ สวัสดีค่ะ